การเกิดขึ้นต่อหน้าเลยครับ โอ้ตายแล้ว ไฟลุกไหม้เลยครับ น้ำมันมันรั่ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ย การเกิดขึ้นต่อหน้าเลยครับ โอ้ตายแล้ว ไฟลุกไหม้เลยครับ น้ำมันมันรั่ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ย เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าเลยครับ เติมน้ำมันแล้วมัน เกิดไฟลุกท่วมครับ โอ้ยตายเลย นี่นะครับ เด็กปั๊มมีสตินะครับ เด็กปั๊มมีสตินะครับ โอ้โห คุณแม่กับคุณลูกนะครับ อยู่ๆน้ำมันมันก็รั่วออกมานะครับ อยู่ๆน้ำมันก็รั่วออกมา ผมก็ตกใจนะครับ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ